ส้มสวนบ่าวนอง
ครับผม
ได้ยินข่าวว่าเป็นยูทูบเบอร์ดังแถวนี้
ครับผม <chuckles>
<laughs> ก็เลยมาขออนุญาตชมบรรยากาศกบปลาพารวย
ครับผม
ลอยอยู่บ่ครับกระชังลอย
แม่นกระชังลอย
โอ้
เพราะว่าเฮ็ดกระชังลอยนี่เพื่อน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ
ครับผม
มันขึ้นตามน้ำลงลงตามน้ำ
เว้าปันน้ำมูลแต่บ่คือหน่วยใหญ่ให้แต่หอยเจ้าปะโถ
แม่น แม่นครับอุ้มจูบพุ่นเด้ครับหน่วยใหญ่แฮง
โถ
<chuckles>
ใหญ่แห้งนะครับบ่มันสิได้กี่ไปตลาดได้เพิ่นบ่
แม่นหอยบ้านโนนสังนี่ใหญ่แฮงครับ
ป๊าดหอยใหญ่หอยดำ
เบิ่งเลยพี่น้อง <chuckles>
<laughs> เทิงใหญ่เทิงดำ
ครับ
ให้อาหารบ่บัดนี้บ่าวน้องเวลาเฮาเฮ็ดในนาเขา
ในนาข้าวนี่บ่จำเป็นให้อาหารก็ได้ครับผม
โอ้มันหนีบ่บัดนี้มันหนีโอ้เอาแม็กเอารถไถสมเฮาดัน
แม่นครับ
ฝานเดียวยาวเลย
ครับ ดันไปเลย
โอ้บ่ต้องไอเดียเด้อบ่ต้องใส่แมคโครเนาะ
แม่น
รถอีสมดันเลยนะครับ
ครับ <chuckles>
ปลาตอด
ครับผม
อาหารมันคือกินเลิศเบิดเร็วจ้ะ
ครับผมบ่ต้องห่วงครับจั่งว่าเฮ็ดอาหารลดต้นทุนให้เบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง
โอ้ครับผม
เพื่อเวลาเราให้อาหารปลาเราต้องการอาหารหลายๆเราก็เอาอาหารก้อนโยนลงเลย
กินปานพอหมดเว้ยว่ามันเท่าได้ก็หายวับหายวับ
แม่น บ่เหลือครับพี่น้องเบิ่งเลย
ป๊าด
สวัสดีครับมื้อนี้พ้อกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้อง มาครับผมมาชมสวนคือเก่าครับผมแต่ว่ามื้อนี้ก็มีนี่ครับน้องน็อตกับลุงแม็กโดโน่เนาะมาเล่นกับบ่าวน้องเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวน้องก็สิพาพี่น้อง ไปหาเพิ่นเลยครับผม ไปเลยครับผม
อู้น่าสนใจแฮงเอาครับลุงแม็กครับพูดนะเอาว่างไว้มันขึ้นมากินดีแห้งเลยพี่น้องครับนี่
ง่ายๆครับวิธีการเลี้ยงเอาใส่หลังตีนเนี่ยมันกิน
ครับผม <laughs> โอ้อ่อนซ่อนป่าครับครับแห้งพี่น้องค้รับ
โอ กินอาหารได้แต่ว่าห้ามซิดนะ
<laughs> มีเสียดปักตีนก็สิคักเนาะครับเนาะหมองนี่เป็นสวนไอ้บ่าวน้องครับพี่น้องครับ สวนไอ้บ่าวน้อง
นี่ครับผมบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาแล้วครับผมมาหาสวัสดีครับผมน้องน็อตครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
นี่ครับลุงแม็กเนาะครับเนาะ
ครับผม
เบิ่งครับเพิ่นมาชมสวนบ่าวน้องครับผมมาเลย
มาส้มสวนบ่าวน้อง
ครับผม
ได้ยินข่าวว่าเป็นยูทูบเบอร์ดังแถวนี้
ครับผม <chuckles>
<laughs> ก็เลยมาขออนุญาตชมบรรยากาศกบปลาพารวย
ครับผม
อยู่ไสมันกบปลาเจ้า
นี่ครับกบป่าตัวนี้ก็กบนี่ก็ปลาครับ
พารวยแล้วบ่
แมนห้ารวยแล้ว <chuckles> แมนครับ
ความสุข
<laughs> รวยความสุข
แมนอยู่แบบนี้ก็มีความสุขแล้ว
ครับผม
นี่ครับเดี๋ยวสิพาเพิ่นย่างเลาะชมสวนเนาะครับเนาะไปครับ
นั่นนี่มีจักบ่อครับ
อยู่นี่มีอยู่
บ่าวน้อง
5 บ่อครับผม
โอ้ เป็นหยังคือต้องเฮ็ดหลายบ่
หมุนเลย ตัวนี้ก็คือ เขาจะแบบสิทันขายนะครับ
ท่านขาย
ถ้าเราเฮ็ด แม่นถ้าเฮ็ดบ่อเดียวก็คือมีบ่อเดียวเลี้ยงบ่อรวมนี่ก็คือ
โอ้
ได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง มันก็สิได้ปลาอย่างเดียวเราอยากแยกปลาขายนะครับ
โอ้ครับผมเลิกมาไหนครับนี่
เมตรหนึ่งครับผม
ลงไหนบ่เนี่ย
ได้ครับ ลงได้ <laughs> แต่ว่ามันสิเปียก <laughs> แม่นปลาบึกครับปลาบึก
<laughs> เอา มีปลาสวายนำซั่นน่ะ ปลาบึกเลย
แม่น
อ๋อตัว
ปลาบึกนี่เอามาเลี้ยงไว้อยู่10โตวครับปลาบึก
โอ้ครับผม
เพิ่น สิใหญ่ไวกว่าหมู่
กระชังนี่ได้บ่าวน้อง
ตัวนั้นหอยเชอรี่ครับ
ซุ่มลอยอยู่บ่ครับกระชังลอย
แม่นกระชังลอย
โอ้
เพราะว่าเฮ็ดกระชังลอยนี่เพื่อ น้ำขึ้นน้ำลงนะครับ
ครับผม
มันขึ้นตามน้ำลงลงตามน้ำ
เว้าปานน้ำมูลแต่มันคือหน่วยใหญ่ให้แต่หอยเจ้าปะโถ
แม่น แม่นครับอุ้มจูบพุ่นเด้ครับหน่วยใหญ่แฮง
โถ
<laughs>
ใหญ่แห้งนะครับบ่มันสิได้กี่ไปตลาดได้เพิ่นบ่
แม่นหอยบ้านโนนสังนี่ใหญ่แฮงครับ
ป๊าดหอยใหญ่หอยดำ
เบิ่งเลยพี่น้อง <laughs>
<laughs> เทิงใหญ่เทิงดำ
ครับเดี๋ยวสิพาเพิ่น
พี่ป๊าดโถบ่ได้กินจักเทื่อบ่นี่
เดี๋ยวสิพา ลุงครับเดี๋ยวพาย่างขึ้นไปเบิ่ง กินอยู่ครับ
บ่
แม่น
ป๊าดหอยใหญ่แห้งนะครับ
แม่น
เอาตัวนี้คือบ่มีน้ำครับนี่บ่าวน้อง
ตัวนี้ผมสิดูดออกเพื่อ ขายครับผม
ขายน้ำ
ขายปลาครับ
โอ้นี่ว่าดูดขายน้ำ
บ่ครับ <laughs>
คือสิได้ดีแท้
ตัวนี้ก็คือเราจะดูดออกแล้วก็ขายปลาเนาะเราก็จั่งสิเอามาเลี้ยงใหม่ครับ
ครับผม หลายคนก็สิสงสัยอันจะเฮ็ดอีหยังนี่
<chuckles>
อันเพิ่นเอาให้ผมพายเพิ่นว่าให้อาหารปลา
ครับ <chuckles>
ช่องไหนเขาก็เฮ็ดกันจังซี่ล่ะ
แม่นครับ
อันเว้าเรื่องช่องเกษตรนั่นสังเกตโลดไปเบิ่งช่องบ่าวนอดบ่าวนิวโลด
ครับผม
อันเจ้าของสวน พายคุนี่ล่ะ
<chuckles>
จักคุอีหยังให้ถือไว้ก่อน
ครับ
<laughs> เพิ่นพาเฮ็ดซั่นบ่
เดี๋ยว สิพาขึ้นไปเบิ่งพู้นครับ
อันนี้เพิ่นพาเฮ็ดซั่นบ่เลยเฮ็ดนำเขา
ตัวนี้ก็คือเป็นคู่อาหารเลย
โอ้
<chuckles>
เอา อู้มัน เลี้ยงนี่นี่หรือจังได๋บ่าวน้องนี่
ตัวนี้ก็คือนี่แหละครับคือเรา สูบออกจากนี้แล้วเราก็เอามาพักไว้ถ้าขายครับ เตรียม
บ่ได้ไปขายตลาด
แม่นขายตลาดตามบ้านเรานี่แหละครับ
มีบ่อันแบบว่าแวะมาเอา
แม่น
โอ
มาประจำครับ
้ แสดงว่าพื้นที่ในละแวกบ้านโนนสังบ้านใกล้แถวนี่เขาฮู้ว่าเฮามีปลา
แม่น ครับผม
สดๆจากบ่อ
แม่นครับ
เนาะ
หวานๆเลยเนื้อปลานี่
โอ้ดีปานหยังนะครับ
ครับ เดี๋ยวสิพาย่างขึ้นไปพู้นล่ะครับ
น้ำดินดากอย่างดีเนาะครับเป็นตาอยู่น้ำดี
ครับ น้ำนี่จะบ่บกเลยเดะครับ
บ่บกเลย
แม่น
โอ้
หน้าแล้งนี่ก็อยู่แบบนี้เลยนอกจากเราสิดูดเพิ่นออกจั่งบก
ครับ ถ้าน้ำบกนี่คือแห้งนี่เนาะ
แม่นบ่เหลือครับ
โอ้
<laughs>
<laughs> อีหยังนะครับนี่
เตาครับผมเตาปั้น เฮ็ดถ่านเรานี่ล่ะ
โอ้มาเฮ็ดเลิกแท้
จั่งสิได้
โอ้เป็นหลุมลงไปนะครับ
ครับ
พี่บ่ลามมาฮอดพี่บ่พื้นที่บ่าวน้อง
แม่นตัวนี้สิเตรียมไว้เลี้ยงปลานาข้าวครับ
เอารถส้นเลยบ่นี่
แม่นเอารถไถส้มเฮานี่
โอ้ส้นจักรอบครับเลิกปานใดล่ะนี่
ไถหลุมบกเลย อยู่50เซนครับ
โอ้บ่เลิกปานใด
แม่นเอาพอดี
บ้านนี้ตอนนั้นเป็นกาเนาะ
ครับครับตัวนี้กำลังหว่านกล้าแม่น
ดำบ่ บ่บอกมันจะปวดแอวแต่บาดนี้
ดำคู่ปีครับ
บ่
เพราะว่าจะเฮ็ดอันนี้ดำคู่ปี
โอ้ แต่ว่าด้านนี้ เฮ็ดเป็นคันนาใหญ่ซะบ่ครับนี่
แม่น
โอ้
คือเพื่อไว้เวลาเรา ปลูกของอะนะครับน้ำจะบ่หึม ถ้าเราปลูกแบบหน้านา ยามนั้นก็คือปลูกแล้วเพิ่นก็ตายนั่นนะ
อิหยังครับนี่
ตัวนี้เป็นกระเจี๊ยบครับ
โอ้กระเจี๊ยบที่เขาแดงๆเนาะ
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบแดง แม่นเราต้มน้ำต้มหยัง
โอ้ แล้วก็มีบักพริกนำบ่ครับ
ครับ
ก็บ่มีหน่วยบ่น้อง
ตัวนี้ก็คือ เอาไปใส่แกงหน่อไม้แล้วครับ
โอ้ ปลูกผสมผสาน
ครับแต่ก่อนจะเป็นข้าวโพดครับอยู่หม้องนี้
บ่ครับ
ปลูกแจมกันกับบักพริกพอเราตัดข้าวโพดไปให้หนูแล้วบัด
โอ้
ก็สิเหลือบักพริกครับบัดสิปลูกผสมผสานกัน
ตัวนี้แสดงว่าเป็นคู่สำหรับปลูกพืชใหม่เฮา
แม่น
สุดพุ่นบ่เลยบ่ครับ
ครับสุดพุ่นเลยทางพุ่นก็สิมีแข้งพวก
เออ
นี่ครับมาเบิ่งปลาครับ
โอ้ ปลาเนาะ
ครับผม
โอ้สมพอปานไหนพายอาหาร
แม่น
เอาลองเบิ่งเลยครับนี่บ่เนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้สิเป็นปลาดุกคือกัน
โอ้ ปล่อยตัวน้อยได้บ่ครับบ่น้อง
ครับผม
เตรียมไว้สำหรับ ถ้าดำหน้าแล้วก็คือบึ้มเลย
แม่น
ให้อาหารบ่บัดนี้บ่าวน้องเวลาเฮาเฮ็ดในนาเขา
ในนาข้าวนี่บ่จำเป็นให้อาหารก็ได้ครับผม
โอ้มันหนีบ่บัดนี้มันหนีบ่
บ่ครับเพราะว่าตัวนี้ก็คือ
คู่ใหญ่แฮงเนาะ
แม่นกั้นไว้สูงแรง
โอ้ครับผม
นี่นะครับผมพื้นที่
เดี๋ยวสิลงเบิ่งนะครับ
ครับ
โอ้เอาแม็กเอารถไถสมเฮาดัน
แม่นครับ
ฝานเดียวยาวเลย
ครับดันไปเลย
โอ้บ่ต้องไอเดียเด้อบ่ต้องใส่แมคโครเนาะ
แม่น
รถอีสมดันเลยนะครับ
ครับ ดันขึ้นนี่แล้วก็มาเฮ็ดเป็นร่อง
ครับ
เพื่อเวลานั้น คือน้ำเพิ่นบกลงมานี่ เวลาเราเกี่ยวข้าวอะนะครับ
ครับ
ปลาเราก็สิมาอยู่หม้องนี้บาด
โอ้ฮอดยามนั้นมันบักซ้ำแขนเพิ่นบ่
แม่นครับตัวนี้ก็คือเอาปลานี่ลงมาก่อนเพราะว่าย้านน้ำเพิ่นบกอะนะครับ
โอ้นะครับ
เพราะว่าหน้านี้ก็ต้องอาศัยน้ำฝน
ดินดากนำ
แม่น
สีงามปานหยังปลา
มาทดลองมาแล้วถ้าน้ำบ่บกก็สิเอาปลาพวกปลาตะเพียนปลานิลมาปล่อยครับ
โอ้ครับผม
ครับผม
เอ้อ
<laughs>
ปลาตอดก่อน ผมบ่ได้ใส่เกือบ
นี่ครับมื้อนี้พาลุงแม็กครับผมเพิ่นมาเล่นสวนบ่าวน้องเนาะ กับน้องน็อตครับ บ่าวน้องก็เลยถือโอกาสถ่ายเพิ่นไปนำครับพี่น้องเบิ่งบ่อปลาสวาย พอได้มาเล่นแล้วพี่น้องบ่าวน้องก็อยู่สวนประจำครับพื้นที่บ่หลายครับแต่ว่าเรา เอามาเฮ็ดประโยชน์ให้มันได้นะครับพี่น้องเนาะเบิ่งเลย ถึงเราพื้นที่บ่หลายแต่ว่าเราก็เอามาเฮ็ดเกษตรอยู่อย่างพอเพียง พี่น้อง
บ่าวน้องครับปล่อยบ่ทันนานบ่ครับนี่ปลาสวายนี่
ปลาสวายนี่ปล่อยได้อยู่ประมาณ7เดือนแล้วครับ ปลาสวาย
โอ้ยังบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะครับเนาะ
แม่นๆเพราะว่าเอาซื้อมารุ่นน้อยแรงครับ
โอ้
รุ่นตัวละ2บาทรุ่นน้อย
ห่วย อาหารมันคือกินเลิศเบิดเร็วจ้ะ
ครับผมบ่ต้องห่วงครับจังว่าเฮ็ดอาหารลดต้นทุนให้เบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง
โอ้ครับผม
เพื่อเวลาเฮาให้อาหารปลาเฮาต้องการอาหารหลายๆเฮาก็เอาอาหารก้อนโยนลงได้ในบ่อนี่อยู่ประมาณ4ก้อนก็พอแล้วครับ
โอ้
ครับผม
ถ้าว่านแบบนี้ กินปานพอหมดเว้ยว่านเท่าได้ก็หายวับหายวับ
แม่น บ่เหลือครับพี่น้องเบิ่งเลย
ป๊าด บ่าวน้องครับไอ้ปลาสวายแบบนี้ว่านแหนี่ปลดยากเด้
แม่นครับ
แม่นบ่
คือว่าลงนี่เอาแหขึ้นบ่ได้เลยครับ
ตาย
เฮาปลดแหนี่บ่ได้เลยต้องโซถิ่มแหเลย <laughs> ถ้าสิกินปลานะครับ
โอ้ น้ำบ่เลิกก็เลี้ยงได้ใช่ไหมครับนี่
แม่นครับน้ำเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เลี้ยงปลาได้
โอ้นะครับพุ่น คักเด้อนะครับปลาสวาย
ก็เลยเลี้ยงใส่กันกับปลาดุกยักษ์แต่ว่าปลาดุกยักษ์นี่ก็ บ่ได้ว่าสิให้เพิ่นมาลงนะครับ
โอ้
กระสังขาดนะ
ตัวนี้เด้นี่บ่าวน้องคือยังน้อยๆอยู่นี่รุ่นจิ๋วบ่
ตัวนี้รุ่นนี้อยู่2เดือนครับ
อ๋อโธ่
เบิ่งพี่น้อง2เดือน
มีตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ
แม่นสลับกันไปมันกินบ่ทันครับ
กินตัวใหญ่มีตัวใหญ่ตัวน้อยปล่อยหลายปานใดล่ะบ่าวน้องนี่
เวลา อยู่นี่อยู่อัน 1,200 ครับ
1,200 ตัว
แม่น
เห็นตายบ่ครับบ่ค่อยตาย
บ่ครับ
บ่ค่อยตายเนาะ
ปลาดุกอันรัสเซียนี่ทนครับทน
ทนนะครับ ทนปานทหารรัสเซีย
แม่น นี่ครับพี่น้องพาพี่น้องมาชมสวนแล้ว
โอ้
ย่างเลาะชมสวน
อันนี้แม่นหยังบ่าวน้องนี่ หก อิหยังนี่อิหยังนี่
ตัวนั้นความกว้างครับผม
กว้าง6เมตร
ของสาแม่น
ความยาว10เมตร
แม่นครับผมแม่น
ของสา โอ้ติดป้ายไว้เลยแล้วก็บอกว่าปอปลาหมอบ่ปลาดุก
แม่น
โอ
ก็คือเฮาสิง่ายกว่านะครับ
้ ครับผมอันนี้ข้องยังซั่นครับบ่าวน้องนี่
ตัวนี้เฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่แต่ก่อนผักกะแยงครับ นี่ผักกะแยงเพิ่น
ยังเหลืออยู่
กำลังเริ่มน้ำขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ขึ้นมาใหม่ครับ
โอ้หุ่นยาวขึ้นไปทั้งหมดแล้วครับหุ่น
ตัวนั้นสิเป็นของลุงครับ
ของลุง
แม่น
เพิ่นเลี้ยงปลายังครับ
โอ้หลายคือกันครับปลาเพิ่นสิมีหลาย
โอ้ยน้ำครับ
พันธุ์อยู่
สีน้ำ
เพราะว่าน้ำเป็นสีนี้เพิ่น บ่ทันได้ไหลออกนะครับ
โอ้ครับผมเอามีไก่นำตัวบ่าวน้อง
ครับผมเลี้ยงไก่ ไก่เนื้อแล้วก็ไก่ไข่นำแหน่ครับ
คอกง่ายๆ มันไข่อยู่บ่แล้วนี่ครับ
แม่น ไข่อยู่ครับ ตัวนี้ก็ไข่ได้มื้อละ 3-4 หน่วยอยู่ครับ
มี4ตัว
แม่นมี5 โต
5ตัว
ครับผม
อาหารบ่ต้องหลายเนาะ
แม่นครับได้แหนแดงได้ห้ำแหน่
โอ้ครับผม
ครับ
บรรยากาศด้านนี้ สวนครัวบ่ครับ
แม่น ออกทางพุ่นก็มีหลายอย่าง
โอ้เฮ็ดดีอยู่นะครับพี่น้อง อัน ผักขา
<laughs> ของคู่กันกับหน่อไม้ครับ
ใส่แล้วคือบ่มียอดบ่าวน้อง ผักขาเจ้า
ตัวนี้คือเพิ่นเด็ดไปเบิดครับใส่แกงหน่อไม้เบิด
โอ้
เวลาเฮาจังจะตัดอัน กิ่งมันออกมันสิแตกใหม่ครับ
ครับผม ไมค์เจ้ามันดังฮอดอยู่บ่
ฮอดครับฮอด
บ่
<laughs>
นี่บ่ครับหน่อไม้บ่าวน้อง
แม่น โซนนั้นจะปลูกหน่อไม้ครับ
โอ้
โซนนั้นก็จะเฮ็ดเป็นคูขึ้น
เอาอีหยังใส่ดำๆนี่หรือมันเป็นล่า
ตัวนั้นเพิ่นจะอันนั้น เพลี้ยบ่เพลี้ยลงเพิ่น
เพียลงบ่
แม่นกำลังสิเซาแล้วครับฝนตกลงมาถึง
โอ้นี่แม่นของเฮาอยู่บ่ครับ
แม่น
ปลายังได้ทั้งปี
ตัวนี้จะเป็นสาพักน้ำ
บ่มีปลาบ่
มีอยู่ครับเป็นตัวนี้จะเป็นปลาธรรมชาติเลย
ครับผมอีหยังนั่นนี่ของเจ้านี่ปลูกอยู่บ่
แม่น ตัวนี้กระท่อน
ปลากระทอด
ครับผม
โอ้บัก
ปลูกไว้ทุกอย่างแต่ละเล็กแต่ละน้อยผสมผสาน
มีทุกอย่าง
ครับ
มีฮอดบักนัด
<laughs> แม่นครับ
เอาผู้ใดแล้วมาลักของเจ้า
โอ้ผมเอาไปตำ
<laughs> ตำเลยบ่
<laughs> แม่น
น่านสุก
ครับนานสุกหลายอดบ่ได้ตำกินเลย
โอ้บรรยากาศสวนเพิ่นเดินนะครับ
<laughs>
ปลูกสวนครัวนำตัวนี้
ครับทุกอย่าง ปลูกไว้เล็กน้อยครับพอได้กินทั้งนี้ก็สิมีหนู
ถังนี่คือหนูบ่ครับ
ครับผม หนู เฮ็ดหนูไว้
โอ้มันตัวใหญ่เลยตัวนี้
ครับตัวนี้เป็นตัวผู้
ปิ้งปิ้ง
พ่อพันธุ์
โอ้พอพันธุ์โอ้ปิ้งบ่ได้
แม่นตัวนั้นสิเป็นลูกเพิ่น
ไอ้หยังซะนี่บ่าวน้อง
แนวหนีบครับแนวจับหนูเรานั่นแหละ
โอ้เอามือจับบ่ได้บ่
บ่ครับกัด
โอ้ย
เราต้องเอาตัวนี้
หนีบแอวมัน
หนีบหางหางแล้วเอาขึ้นมาเลยเราก็สิจับง่าย
โอ้ครับผมปะเข้าท่าเว้ย
ครับผม นี่ครับ
เฮ็ดเองบ่ครับนี่เป็นกรรไกรเนาะ
แม่นครับกรรไกรแล้วเราเอามา
ออกเหล็กใส่
ครับผม
โอ้เข้าทางเพิ่นเด้อนะครับ มีหลายอยู่บ่ครับ
บ่อนั้นอยู่ประมาณ5โตอยู่ครับ
ลูกรุ่นๆ
แม่นรุ่นๆไป
หนูรุ่นๆ ร้านนี้ก็เป็นพวกกระชังบกฮวกบ่นี่
ครับบ่อฮวก จะมีลูกฮวก
โอ้คือตายเฮ็ดเอิงร่อนเอิงเรื่องล่าง
เพราะว่า ฝนตกหลายก็บ่ดีแดดหลายก็บ่ดีครับ
โอ้เฮ็ดยากอยู่เนาะฮวกก็ได้
แม่นๆครับสั่วสิได้มา
แต่ก็พอได้อยู่เนาะบ่าวน้อง
ครับๆๆพอได้ ตัวนั้นเพิ่นกำลังสิเบาะกำลังเริ่มเบาะใหม่
กระชังบก โอ้
ครับผม
แล้วก็ต้นอีหยังหมู่นี่
<laughs> แค่กินเมี่ยงครับผม
แพกินเมี่ยงเพิ่นว่า
แม่น
โอ้สุดแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
มีประมาณนี้นะครับ บรรยากาศ อันนี้ปลูกอยู่บ่บ่าวน้องนี่
แม่นๆครับ
อีหยังนี่เขาเอิ้น
เขาเอิ้น
ข้าวหมก
แม่นข้าวหมก
ภาษาโบราณ
ครับๆ
ภาษาใหม่เขาเอิ้นว่าหยังก็บุ
ภาษา
ต้นบุ เฮ็ดกินบ่เป็นเขาว่ามันคันนี่
แม่น เราต้องต้มดีๆครับ
บ่
แม่น
ต้องต้มดีๆ
ผมไปพ้อไอ้ไปเก็บเห็ดอยู่ป่าน่ะ
โอ้ยหลายแฮงแต่กี้
ก็เลยมันจะหายากแล้วก็เลยเอามาปลูกไว้บ้านเลย
โอ้ยบ่อึดบ่อยาก บอกผมก็สิซื้อผมจะไปหามาให้
<laughs> ครับผม
<laughs>
นี่ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับผม
คร
ขอบัคุณบ่าวน้องนำนะครับที่ให้เยี่ยมชมแปลง
บ ครับ ครับผม
นะครับ
นี่ครับมา
มีหยังอีกเพิ่มเติม
พ้อกับเพิ่นแล้วกับลุงแม็กกับน้องน็อต
ครับผม
นี่ครับบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาชมสวนครับผมทั้งน้องน็อตทั้ง ลุงแม็กเนาะเพิ่นมาเล่นนำบ่าวน้อง ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ได้ยินบ่บ่าวน้อง